สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ UP Saturday นะครับ วันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเฮียสี่ขี้เล่านะครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการ ถูก ผมอ่ะอันนี้ประสบการณ์ตรงจากผมก็คือผมถูกว่าจ้างจากทาง หมอท่านหนึ่งนะครับหมายถึงหมอตั้งศาลนะครับ ให้ช่วยพาเขาเนี่ยไปทำพิธีตั้งศาล ที่จังหวัดอุดรนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงนะครับ ก่อนไปรับชมรับฟังนะครับผมก็ขอฝากกำลังใจ กดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ แล้วก็กดติดตามนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรา UP Saturday นะครับ หรือจะให้ดีนะครับก็สมัครสมาชิกกันได้นะครับ จะได้เป็นการสนับสนุนช่องผมนะครับให้ผมมีกำลังใจในการ เอาทำคลิปดีๆนะครับหาเรื่องเล่าสนุกๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ <coughs> ก็ไป เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับ ทางแม่หมอนะครับแม่หมอเนี่ยได้ รับ สายจาก ผู้ว่าจ้างเนี่ยนะครับ ว่าอยากจะตั้งศาล อยากจะขอปรึกษาเรื่องตั้งศาลพระภูมิเนี่ย ต้องทำอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ท่านก็เล่ารายละเอียดว่า ต้องไป ตั้งที่ อุดรนะเป็นนาเกลือ นะครับคือแกเนี่ยไปซื้อ คือทางเจ้าของเนี่ย ทางผู้ว่าจ้างก็คือไปซื้อนาเกลือ แล้วก็เหมือนกับประมาณว่า เหมือนมีคนทักมาว่า ควรจะตั้งศาลนะ เพราะว่าเปลี่ยนมือก็ควรจะ เหมือนกับตั้งศาลใหม่เพื่อจะ อารมณ์เหมือนกับ เฮ้ยเปลี่ยนนายใหม่ก็ต้องเปลี่ยน ลูกจ้างใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะอารมณ์ประมาณแบบนั้นน่ะก็เลยเป็นที่มาของการ มาจ้าง แม่หมอเนี่ยไป นะครับ อันนี้แม่หมอก็รับ รายละเอียดมาจากเขาเรียบร้อยนู่นนี่นั่น นัดกันว่าจะต้องไปที่ไหนอะไรยังไงนะครับ ก็เลย ติดต่อผมมาว่าให้ผม พาไปหน่อยได้ไหมนะครับคิดค่ารถเท่าไหร่อะไรยังไงก็เบ็ดเสร็จก็คุยกันฮะ ก็ตกลงกันได้ คือก่อนหน้านี้ผมมีเคยพาแกไปอยู่แล้ว นะครับ มีพาไปอยู่แล้วก็จะมีราคาในใจอะไรกันอะไรเงี้ยครับก็คือเหมือนกับรู้ว่าประมาณไหน นะครับแล้วเราก็รู้ว่าเขาก็ support เรานะครับคือไปกับแกก็กินหรูอยู่สบายเลยประมาณอารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ นะ เสร็จปุ๊บก็นัดกันนะครับ ผมก็ พาแม่หมอเนี่ยนะครับก็ไปซื้อของซื้ออะไรเพื่อจะเตรียมตัวที่จะ ไปงานนี้นะครับที่อุดร นะ ก็ เหมือนกับช่วยเขาดูด้วยครับเขาก็จะมีรายการ ของซื้อของซื้ออะไรเราก็ดูช่วยเขา นะครับ เสร็จปุ๊บเราก็เอาของทุกอย่างขึ้นรถแล้วก็เตรียมตัวที่จะเดินทางนะครับ อันนี้ในระหว่าง การเดินทางจากกรุงเทพไปอุดรเนี่ยนะครับ ไปอุดรธานีเนี่ย มันไกลใช่ไหมครับ มันก็ต้องไปค้าง ก็ถือว่า เป็นอะไรที่ สนุกนะได้ไปเที่ยวด้วยนะครับและนี่คือได้ไป ผมก็เองก็ได้ไปคำชะโนดครั้งแรก นะครับ คือไอ้ผมก็สงสัยอยู่แล้วว่าไอ้ หน้าตาเป็นแบบไหนอย่างเงี้ยคือไม่เคยไป ก็พอไปถึงที่คำชะโนดจริงก็รู้สึกขนลุกกับบรรยากาศนะครับ ว่ามันค่อนข้างที่จะ เย็นเยือกนะครับยิ่งบริเวณที่เราเดินข้ามสะพานไปเนี่ย บริเวณที่เป็นบ่อน้ำที่เชื่อว่า เป็นทางขึ้นทางลงของโลกบาดาลเนี่ย ก็เย็นและเยือกมากนะครับเย็นและเยือกมากแล้วก็บรรยากาศแบบ พูดยากนะครับ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกแย่นะครับ ก็ไปดูเขา <coughs> บูชา พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าอะไรก็ว่าไปนะครับ เราก็ดูแล้วก็มันก็ ศรัทธาของคนนะ ความเชื่อของแต่ละคนก็ ไม่เหมือนกัน แล้วผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นที่แบบว่า เราก็ไม่ได้ เราไม่ลบหลู่ แต่เราก็เฉยๆ เพราะว่าเราไปทำงาน แล้วเราก็ไม่รู้จะขอพรอะไรด้วยนะครับ ตอนนั้น นึกไม่ออก <coughs> พอไปเจอจริงๆเนี่ย นึกไม่ออก คือบรรยากาศมัน ถ้าจะเรียกว่ามันดู เข้มขลังก็ว่าได้อย่างนั้นนะครับ มันก็ดูมีพลังงานที่ดี พลังงานบวกอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บก็ เราก็ ไหว้กัน ไหว้ไปตามเนื้อผ้านะครับ นู่นนี่นั่น ไหว้พระประธาน ไหว้พ่อปู่ศรีสุโธอะไรอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บเราก็กลับไป แล้วก็ไปเตรียมตัว ก็กลับไปที่โรงแรมนะครับ เราก็ไปที่โรงแรมก็จองห้องพักอะไรกันเรียบร้อยก็โอเค ผ่านค่ำคืน นั้นไปอย่างได้ โดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่มีใครตามมา <laughs> นะครับ ก็นอนหลับฝันดีอะไรกันนี้นะครับ ตื่นเช้ามาก็ ทานข้าวที่โรงแรมเสร็จ ทางผู้ว่าจ้างเนี่ยนะครับ ก็บอกว่าให้มาเจอกันที่ ให้มาเจอกันก่อน นะครับ ก่อนที่จะเข้าไปที่ นาเกลือของเขาอะนะครับ เขาก็เลี้ยงกาแฟเลี้ยงอะไรก็ว่าไปนะครับ เราก็เห็นหน้าเขาก็แบบว่ะ เราก็ แอบคิดในใจนะครับว่า โอ้โห เป็นคนกรุงเทพ แล้วมาซื้อนาเกลืออยู่ที่นี่ มันไกลมากนะกับการดูแลหรือว่าการที่จะ maintenance อะไรแต่ละอย่างเนี่ยมันไกลอ่ะมันไกลอ่ะถ้าเป็นเรา ในมุมมองของเราเราก็คงอาจจะไม่ซื้ออะไรเงี้ย เพราะมันไกล <coughs> แล้วแต่เราก็ไม่ได้ถามว่า มัน ไอ้ทำนาเกลือเนี่ยมันได้ มากน้อยเท่าไหร่อะไรเงี้ย เนาะแล้วก็เก็บไว้เป็น ในใจเสร็จปุ๊บ เขาก็พา ไปถึงทางเข้านาเกลือเขานู่นนี่นั่นนะครับเขาก็ พอไปถึงนาเกลือเนี่ย มันก็จะมีบ้านพักคนงานอยู่ในนั้นก็จะมีคนงานน่ะที่เป็นเหมือนกับครอบครัว อาศัยอยู่ก็จะมีพ่อแม่ลูกอะไรของเขานะครับ เราก็เอาของไปลงของเซ่นไหว้ไปลงที่นั่นนะครับ จังหวะนั้นก็ รถ ของคนที่รับสร้างศาลนะครับ เขาก็มาส่งศาลพอดี ระหว่างนั้นก็แม่หมอก็สั่งให้คนงานของผู้ว่าจ้างเนี่ย เอาศาลไปตั้งนะครับ เขาก็มาตั้งให้เรียบร้อยเสร็จสรรพก็ตั้งเอาตุ๊กตงไอ้ส่วนตุ๊กตาเนี่ยเขาก็ มันต้องมีพิธีอะไรของเขาก่อนนะครับ ทีนี้ พอตั้งอะไรกันเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็รอฤกษ์ นะครับรอข้าวของให้มันครบทุกอย่างแล้วก็ทำพิธีทีนี้ทางเจ้าของเนี่ย แกก็เหมือนกับ ดูเหมือนไม่อยากอยู่ที่ตรงนั้น ไม่อยากอยู่ที่ตรงนั้น แกก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมมาได้ไหม แม่หมอก็เลยบอกว่าได้ไม่มีปัญหา ก็มาตอนที่ถวายของถวายข้าวเหมือนกับเป็นเครื่องเซ่นไหว้แล้วก็ไอ้ผูกผ้าสี ผูก ผ้าที่เป็นลุ้งๆหลายๆสี มาตอนนั้นทีเดียวก็ได้อะไรเงี้ย ก็ดำเนินการไปครับทางแม่หมอก็ดำเนินการไปนู่นนี่นั่น แต่ระหว่างนั้นเนี่ยพอหลังจากที่เจ้าของออกไปเนี่ยครับ ระหว่างที่กำลังตั้งประรำพิธีตั้งการเซ่นไหว้อะไรเงี้ย ลมมันดันพัดแรงรุนแรงพัดแบบแรงอ่ะ คือข้าวของนี่ถ้าไม่เอาอะไรทับไว้นี่คือปลิวแน่นอนอะไรเงี้ย แล้วก็ดูแบบ ดูเกรี้ยวกราดนะครับดูเกรี้ยวกราดก็ ถ้าให้ผมวิเคราะห์ตาม ความเป็นจริงก็คือมันเป็นอย่างนั้นแหละมันเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่ามันเป็น นาเกลือเนี่ยมันเป็นที่โล่งๆโอกาสที่ลมกระโชกแบบนี้ ผมว่ามันโดนบ่อย นะครับมันมีอยู่แล้วนะครับมันเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แต่เผอิญวันนั้นมันมาผนวกกับว่า เรากำลังตั้งศาลเนี่ย มันก็อาจจะมองว่าเฮ้ย ยังไง <laughs> มันก็ทุกอย่างก็ผ่านไปนะครับ ก็ตั้งทำพิธีนู่นนี่นั่นก็พอถึง แม่หมอเขาก็ทำของเขาไปนะครับนู่นนี่นั่นนี่นั่นนะเสร็จปุ๊บเขาก็เหมือนกับ เขาบอกให้โทรตามเจ้าของมาทำเสร็จแล้วอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวจะรอให้แค่ คุณเนี่ยเหมือน คนทำพิธีเข้าไปถวายแล้วก็ เขาก็จะเล่าให้เราก็จะบอกว่า เหมือนอารมณ์ประมาณว่า เจ้าที่ชื่ออะไร ดูขันน้ำมนต์ไว้นะมันอาจจะมีเลขอันนี้คือผมไปกับแกบ่อยนะครับแกก็จะพูดประมาณแบบนี้ ว่าเดี๋ยวเจ้าที่ดีนะ เจ้าที่ดีนะมีพลังงานบวกที่ดีนะ คุณอาจจะถูกหวยนะเนี่ยเขาก็หันไปบอกกับ เจ้าของแล้วก็ <coughs> คนงานที่บ้าน นะครับ มันก็เลยกลายเป็นว่า ทุกคนก็อยู่ในภวังค์ที่แบบ อยากถูกหวยอะไรเงี้ย ก็พยายามดูอะไรเป็นเลข <laughs> เป็นอะไรก็ว่าไปนะครับว่าไอ้อ่างน้ำมนต์เนี่ยเขาก็จะมีทำน้ำมนต์ใช่ไหม อ่างน้ำมนต์มันตีเป็นตัวเลขอะไรได้บ้างอะไรเงี้ย ส่วนในผมก็ไม่สนใจอะไรมากมายได้อยู่แล้วนะครับก็ขอแค่ ก็ช่วยเขาเก็บของนะครับหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บแต่เราก็มีจุดสังเกตนิดนึงว่าพอหลังจากเขาทำพิธีเสร็จปุ๊บเนี่ยดู เจ้าของเนี่ย แกก็ดูร้อนรนนิดนึงนะครับ มันก็พอทำเสร็จปุ๊บแล้วแกพยายามที่จะเอา <coughs> ตัวแกเองอะออกไปจาก ผืนนาเนี่ยออกไปจากที่ตรงนี้นะครับแกก็บอกว่าโอเคเดี๋ยวผมไปพอดีผมไปทำธุระไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวผม ไปทำธุระก่อนนะครับ แล้วสักพักหนึ่งก็พวกผมก็ช่วยกันเก็บของ เก็บอะไรกันนู่นนี่นั่นไอ <coughs> ของอะไรที่มาจากการถวายนี่คือให้กับ คนงานไปหมดเลยนะครับไม่มีเก็บไว้ และเขาก็ส่ง location มาว่ามาเดี๋ยวมากินข้าวกันร้านนี้นะครับท่านเจ้าของอ่ะ ก็โอเค เสร็จปุ๊บเราก็เก็บของเสร็จสับปุ๊บก็ไปเลยนะครับเราก็ไป นั่ง ร้านอาหารนั้นเป็นร้านอาหารก่อนเข้า คำชะโนดนะครับมันจะมีร้านอาหารอยู่ตรงหัวมุม นะครับก็อันนี้ก็ว่ากันว่ามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องพ่อปู่ศรีสุโธว่าเหมือนประมาณว่า เข้าใจว่าขอแล้วถูกหวยหรือไงเนี่ยนะก็เลยมาตั้งร้านอาหารนี้อะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เสร็จปุ๊บบรรยากาศก็ไม่มีอะไรครับบรรยากาศไม่มีอะไรก็คือกินข้าวอะไรปกตินู่นนี่นั่นมีหัวเราะเอิ๊กอ๊ากขอบคุณอะไรกัน นะ ก็อารมณ์ประมาณคน ช่วยกันแล้วช่วยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่คิดอะไรเพราะว่ามัน ไม่น่าจะมีอะไรไม่น่าจะมีอะไรหรอก เสร็จปุ๊บ เขา ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องกลับกรุงเทพกันแล้วนะครับ ก็ เขาก็พยายามคุยทุกอย่างให้มันขมวดปมเนาะเขาก็บอกโอเคงั้นเดี๋ยว เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ปั๊มตรงนี้นะ เราก็งงว่าจะต้องไปเจอที่ปั๊มทำไม นึกออกไหม คือมันไม่มีความจำเป็นที่ต้องไปเจอที่ปั๊ม คือเราสามารถกลับได้เลย เราจะไปเติมน้ำมันตรงไหนก็แล้วแต่เราอะไรเงี้ยก็ปรากฏว่า ก็ไม่เป็นไรก็ไปเจอที่ปั๊มก็ไปเจอที่ปั๊ม แล้วก็ไม่รู้ว่า จะเอาของฝากไอ้ทาง แม่หมอก็นึกว่าจะเอาของฝากให้อะไรเงี้ย แต่ที่ไหนได้ไม่ใช่เขามาเพื่อจะ เขาก็บอกว่าให้เติมน้ำมันเต็มถังไปเลย นะครับแล้วเดี๋ยวเขา support ให้เขาจ่ายให้ เขาก็รูดบัตรให้นะครับเติมเต็มถัง ไอ้เราก็คิดว่า กำไรดีวะเพราะว่าเรารับค่าจ้างมาแล้วใช่ไหมแล้วรูดบัตรเขาเติมน้ำมันให้อีกอะ กำไร ถูกไหมเพราะว่าเขาสมมติเขาจ้างเราด้วยจำนวน 5,000 บาท นั่นคือหมายความว่าเหมาแล้วแต่ว่าขากลับเขามารูดน้ำมันให้เต็มถังว่ะเท่ากับเราไม่ต้องเติมใช่ไหม เรากำไร ใช่ไหม เราก็ไม่คิดอะไรอ่ะโอเค ดีเลยโอ้ย คุณเป็นคนดีแล้วเนี่ยโอ้โหมาทำพิธีมาอันนี้ให้คุณ support ได้ขนาดนี้คุณเป็นคนดีว่ะอะไรเงี้ย <laughs> เราก็สรรเสริญเลยนะแบบว่าถ้ากราบได้กูกราบแล้ว <laughs> ตอนนั้น <laughs> ก็ โอเคก็จบกันไปนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็ขับรถกันปุ๊บก็ต้องใช้คำว่าโคตรง่วงนะครับเพราะว่า มันไกลด้วยแล้วก็ พักผ่อนไม่เพียงพอนะครับมันก็ไกล เสร็จสับปุ๊บ ก็มาถึง <coughs> กลับมาถึงกรุงเทพนะครับ ผมก็เลยถามว่า เดี๋ยวก็มาส่งแกที่บ้านส่งที่แม่หมอที่บ้านนู่นนี่นั่นเสร็จสับ ก็เลยถามแม่หมอว่าสะดวกเป็น จะโอนให้ผมหรือว่าเอาเงินสดให้ผมอะไรเงี้ย อันนี้แม่หมอก็เลยบอกว่า เดี๋ยวพอดี คุณเขายังไม่โอนตังมาให้ เดี๋ยวรอเขาโอนมาให้เดี๋ยว จัดการให้ไอ้ด้วยความที่ผมอ่ะ ไม่ได้คิดเยอะกับแม่หมออยู่แล้วนะครับเพราะรู้อยู่แล้วว่ายังไงแก ก็จ่ายแหละนะครับ หรือว่า ก็คือแกเป็นคนจ้างเราใช่ไหมแกก็ต้องจ่ายเราเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ใส่ใจเพราะเรารู้ว่ายังไงเขาก็จ่ายชัวร์ นะครับ ปรากฏว่าผมก็รอไปนะครับวัน2วัน3วัน ก็ไม่มีการติดต่อกลับมานะครับจนผมก็เลยแวะไปหาแกที่บ้านนะครับแวะไปหาแกที่บ้านแกก็เลยบอกว่าเนี่ย สรุปแล้วเนี่ยเฮียคนนั้นเนี่ย ติดต่อไม่ได้เลยนะครับ ติดต่อไม่ได้เลยแล้วก็ ไม่รู้ว่า เป็นยังไงนะครับและเงินที่เขาจ่ายมาจำมาตอนนู้นน่ะก็จ่ายมาแค่ ครึ่งหนึ่งนะครับมันก็ยังเหลือแกอีกตั้งครึ่งหนึ่ง นะ แกก็บอกว่า แกเลยบอกว่าถ้าติดต่อไม่ได้จริงๆก็เดี๋ยวแกจะสำรองให้นะครับ อันนี้คืออีกหนึ่งเรื่องที่มันดูแล้ว แบบ มันไม่น่าจะเกิดขึ้นมันก็เกิดนะครับ หาคนไปตั้งศาลกลัวว่าจะมีภัยพิบัติถึงตัวแต่สุดท้ายตัวเองไม่พร้อม นะครับไม่สามารถที่จะจ่ายเงินให้ได้ก็ปรากฏว่า แกก็ไม่จ่ายจริงๆนะครับไม่จ่ายแล้วก็ติดต่อไม่ได้ นะครับ แล้วก็ไม่สามารถติดต่อกับเขาได้อีกเลย แล้วแม่หมอก็ไม่มีคอนแทคอีกแล้วเขาก็บล็อกเบอร์บล็อกอะไรไป นะครับ มันทำให้เดือดร้อนคือว่า ผมเองก็ต้องรอเงินใช่ไหมจากเดิมที่คิดว่าโอ้โห อี หมูละมึงไงเพราะว่าเขาเติมน้ำมันให้เราใช่ไหมเราเท่ากับเรากำไรใช่ไหมกลายเป็นว่าเขาไม่จ่ายเรา เราก็ต้อง ได้เงินล่าช้าไปอีกนะครับแต่ว่าแม่หมอก็จ่ายนะครับ นะ โอเคเรื่องราวก็ประมาณนี้นะครับก็อยากจะเตือนเพื่อนๆว่าถ้า ทำอะไรก็ต้อง ให้รอบคอบกว่านี้นะครับรอบคอบอย่าให้เหมือนผม อย่าให้เหมือนกับแม่หมอนะครับทั้งที่ไปตั้งศาลของเขาแท้ๆแต่สุดท้าย <laughs> โดนบิดนะครับโดนบิดสมัยนี้ก็เรียกโดนบิดนะครับ โอเคนะครับ ก็ก่อนจากกันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ ของช่อง UP Saturday ครั้งต่อไป วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดี